นกยูงไทยหรือนกยูงเขียวที่ใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ มักอาศัยอยู่ในป่าอนุรักษ์ ในหย่อมป่าผลัดใบ ป่าโปร่ง มีหญ้าค่อนข้างทึบ มีไม้ยืนต้นขึ้นประปราย ทั้งในป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ทุ่งหญ้า และพื้นที่กสิกรรมตามแนวชายป่า นกยูงไทย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงเดียวกับไก่ฟ้า ไก่ป่า และนกกระทา แต่ก็เป็นนกที่มีขนาดใหญ่ สามารถบินได้สูงระดับยอดไม้ จุดสังเกตที่สามารถแยกระหว่างตัวผู้กับตัวเมียที่ชัดเจนที่สุด คือขนบริเวณหาง ตัวผู้จะมีขนคลุมหางยื่นยาวเลยออกไป มีลักษณะเป็นจุดตาที่ปลาย เรียกว่าแววมยุรา ใช้สำหรับรำแพงเกี้ยวพาราสีเพศเมีย และสีสันของตัวผู้จะสดใสสวยงามกว่าตัวเมีย ส่วนตัวเมียสีขนจะเหมือนกับตัวผู้ แต่ไม่สดใสเท่า และขนคลุมหางจะสั้นกว่ามาก ปลายปีกทั้งเพศผู้และเพศเมียจะเป็นสีทองแดง ปลายเดือนตุลาคม เป็นช่วงที่นกยูงโตเต็มวัย พร้อมสำหรับผสมพันธุ์ นกยูงตัวผู้ที่โตเต็มวัย จะเริ่มมีขนหางสีสันสดใสเต็มที่ เริ่มจับจองอาณาเขตเพื่อสร้างลานรำแพง ดึงดูดความสนใจจากตัวเมีย ประมาณเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงแห่งการผสมพันธุ์ ในหนึ่งฤดูกาลผสมพันธุ์ นกยูงตัวผู้สามารถจับคู่สืบพันธุ์กับเพศเมียได้หลายตัว เพศเมียเท่านั้นที่ทำหน้าที่วางไข่เลี้ยงลูก โดยทำรังบนพื้นดิน มีวัสดุรองรังเป็นเศษใบไม้ ลูกนกยูงจะออกจากไข่ช่วงต้นฤดูฝน ซึ่งมีอาหารอุดมสมบูรณ์สำหรับลูกนก เมื่อลูกนกฟักออกจากไข่ จะสามารถเดินตามแม่นกออกจากรังได้ทันที ลูกนกยูงจะไม่ได้มีสีสันสดใสมาตั้งแต่เกิด เมื่อแรกเกิด ลูกนกจะมีขนสีน้ำตาลเข้ม มีหงอนติดตัวมาตั้งแต่เกิด ลูกนกจะอยู่กับแม่ประมาณ1ปี จนกระทั่งแม่นกแยกออกจากลูก และลูกโตเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์ต่อไป ในช่วงชีวิตของนกยูง มีภัยที่คุกคามต่อชีวิตของนกยูงหลากหลายรูปแบบ อาทิ ความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่มีผลทำให้นกยูงหากินยากมากขึ้น แหล่งอาหารไม่อุดมสมบูรณ์ ภัยธรรมชาติ ทั้งไฟป่า น้ำป่า สัตว์ผู้ล่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นเครื่องควบคุมจำนวนนกยูงตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น อีเห็น ชะมดเช็ด ชะมดแผงหางปล้อง งูเหลือม งูหลาม สุนัขจิ้งจอก แต่ในขณะเดียวกัน นกยูงอาจลดจำนวนลงจากน้ำมือของมนุษย์ ทั้งการล่า การลักลอบขายไข่เพื่อนำไปฟักจำหน่าย การเพิ่มพื้นที่ทางการเกษตรเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ป่า การใช้สารเคมีในการทำการเกษตร ในพื้นที่ที่นกยูงออกไปกินพืชผล การเผาทำลายป่าเพื่อหาของป่าล่าสัตว์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีผลกระทบต่อการมีอยู่ของนกยูงทั้งสิ้น